บอกเลยว่าระดับกูแล้วเดี๋ยวกูลากเอง
เดี๋ยวเวลาตายมึง
ทำไงวะลากเนี่ย
จะเป็นคนนั่งหรือจะเป็นคนลากไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูลากเองมา ทำไงวะไหนลากไง
อ่า
บอลอย่าเบรก
อันเนี้ยเหรอลากคืออันนี้อ่ะ
ของกูอะคือลากไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปลากให้มา
ไม่ลากลากคือสีฟ้าไอ้เหี้ย
เอาละเอาไปไป
เออ
แล้วกดอะไรเนี่ยกดอะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อมีเบรกมีเบรก
มี spacebar tab อ่ะอันนั้นคือเบรก
Tab คือเหี้ยอะไร เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย Tab คืออะไรวะ
โอ้ยเหี้ยโดนรถชนอีก
แล้วคลิกอะคลิกคืออะไร
tab ก็เบรกเหมือนกันเบรกหมด
อืม
เออ ระวังขวานนะสั้น
เอ้ยก็คือไงกูมีกูมีหน้าที่อะไรคือกูมีหน้าที่
เอ้ยไปไกลแล้ว สองคนนั้น
บอล
เบรกใช่ไหม
บอล
เออโอ้ยเอาไป
ไอ้บอล
มีหน้าที่เบรก
โอ้ยเอียดเอียดเอียด
เนี่ยโคตรตึงเลยบอกกับบอลนะเมื่อกี้
โอ้ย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  อันนี้รถคันนี้มันซิ่งไปหน่อยรถคันเนี้ย
โอ้
รถคันนี้มันแรงไปหน่อย
โอ้ ไอ้เหี้ยต้อง
เออ
go to lobby เลยไอ้เหี้ย
ใช่เออ
อะไรวะเออ
มาดิ เดี๋ยวกูซิ่งเอง
คุณอยากจะลากอะหรือจะนั่ง
เออเดี๋ยวกูซิ่งเอง
เออ
เอาไปกดกดสี
checkpoint หนึ่ง
เฮ้ย
เขียวอะกด
สีเขียวอะเฮ้ยมาแล้ววะ
บอลตักตักฆ่าพี่หยวน
เขียว
เดี๋ยวผมโชว์วิธีขับรถตึงๆ
ตักฆ่าพี่หยวน โดนแน่พี่
ไอ้กดย้อนไป
รถรอเปลี่ยน
อ๋อเหรอ
ไอ้บอลติดอะไรเนี่ย
กูตายไอ้เหี้ยอ๋อ
โดนรถชนเอง
ระดับ Koonyuan ไม่รู้จักเบรก นี่เป็นไงตึงไหม ตึงอยู่ตึงจัด เฮ้ยนี่ใกล้แล้วเตรียมเบรกเลย อ๋อ อ่าเรียบร้อยแตกเออเออโดนเหี้ยเลยเนี่ยอ้าวทำไมรถกูเป็นอย่างนั้นนะ
บอล
เอ้ยพังพังไอ้เหี้ย
โอ้โห
พังเฮ้ย
โดนโดนขวาน
คือระดับกูแล้วอ่ะอันนี้ไม่ตกหรอก
โดนขวาน ไปไปซ้ายก็ได้ไปข
เนี่ยระดับกูแล้วนี่นี่ติดอะไรวะ
วาก็ได้แล้ว แต่
เออ
บอกอะไรเดี๋ยวตามกันไม่ยอม
เอ้ยคุณอยู่
ไอ้เหี้ยกูจะล่วง
รอดูรอดู
เฮ้ยนี่เป็นไงเป็นไง
เพื่อนก็บอก
เฮ้ยเหี้ย
ถึงจัดถึงจัด นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยยัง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 ไม่ตกใครบอกตกไม่มี
โอ้ มันขึ้นไปไงอะ
ไอ้ทัศน์มึงไม่เห็นหรอกกูยังไม่ตกหรอกไอ้เหี้ยมึงรู้ว่า สัตว์จริงกูยังไม่ตกมึงรู้ว่า คือมึงคิดไปเองว่ากู
ไง อะ
พี่เพื่อนพี่ตกไปแล้วพี่
ตก ไม่ได้ตกกูยังยืนอยู่เลย งออะไรมาตก กูมาคนเดียว
ชนแม่ง เดี๋ยว
กูมาคนเดียวกูกูมาคนเดียวมึงรู้ได้ไงว่ากูมาคนอื่น
เรา
กูมาคนเดียวไอ้ทัศน์ กูมาคนเดียวไอ้ทัศน์
ช่วยกูด้วย
ไอ้ทัศน์
ไปแล้วไป
ไอ้ทัศน์ กูมาคนเดียวทัศน์ เอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้เอ
เออ
อ
บอลลงมาเราต้องรีบไปบอล
เกมแม่งตึงเกินเอ้ย
เราต้องรีบไป เอ๊ะ
เหี้ย
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมซิ่งซิ่งซิ่ง กูจะซิ่งอะไป ไปแว่นไปซิ่งซิ่ง ฝากเบรกด้วยเพื่อนฝากเบรก กูซิ่งแล้ว อ๋อ
บอลบอล เออ บอลไม่เปิดไมค์พูดเลยบอล
ไอบอลมันตึงไงบอลบอกเปิดโหมด
แต่
บอลบอล
โหดเลย
บอล
เอ้ยนี่ค่อยๆกระดึบค่อยๆกระดึบ
เฮ้ยร่วงเลยดิ
เอ้ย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 อย่าอย่าเล็มอย่าเล็มอย่าเล็มเยอะ
เออเราโดน
เอามากของน้อง
โอ้ยเกือบแล้ว ไม่เป็นไรก็แค่สีข้างถลอกเล็กน้อย ไปซ่อมที่อู่ ไม่แพงหรอกแค่นี้
อย่าพังพังหมดแล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อย ไป
โอเค
ไป อะโทก็ไม่เห็นยากเลย เกมอะไรเนี่ยโอ้โคตรง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอไฟไฟแดง
เออ
ไอ้ยังไม่รอแล้ว กูยังไม่รอไฟแดงเลย
เดือเฮียอะไรไม่รู้กูฝ่าไฟแดงซะด้วยสิประเด็นอะว้าวุ่นเลย
บอล รถติด
ไอ้เหี้ยไฟแดงไฟแดงคืออะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยสงสัยมึงต้องกดเบรกกูแล้วไอ้
รถ
มันมันมีไฟแดงไฟเขียวด้วย
เหี้ย มึงต้องเบรกกูแล้วล่ะจังหวะเนี้ย รู้จักแต่กดข้างหน้าดิรู้จักแต่พุ่งอะดิอ๋อ
บอลบอล บอล
เอาไอ้สองคนนั้นไปไหนแล้ววะสองคนนั้นอะ
โอ้ยสิ่งเกิด
กูไม่ยอม
ไม่รู้
อยู่
นะ
ไม่รู้
นู่นไง
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกสองคนนั้นอะ ผมให้หมดอะ
เฮ้ย
ผมให้หมดอะเนี่ยดูรถผมด้วย
อี
บอลบอลเดี๋ยวก่อนแต่รถไฟ
นี่นี่ดูรถผมด้วยดูรถผมด้วย
โอ้ย
อ๋อ
ชนเลย
รถผมด้วย
ไปแล้วบอล
โอ้โหอะไรครับหน้าสองคนนั้นอะโอ้ก็ไม่เท่าไหร่ครับน่ะไปแล้วครับ
โอ้ล่วงไปแล้ว ไม่ไม่มีมีไฟแดงไฟเขียวเห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหมมีไฟแดงไฟเขียว
ไอ้บอล
อ๋อ
เอ้ยล่วงเออ ไอ้เหี้ยเอ้ย
หวั่นตรงไอ้ไฟแดงเนี่ยไอ้เหี้ยพอมันขึ้นไฟแดงกูเบรกอะมันไหลไอ้เหี้ยรถไหล
แต่ มามาจะ
เบรกอะไอ้เหี้ย
ที่ร้านที่ร้าน
อะไร
เหมือนทางมันไม่ตรงอะไอ้เหี้ยตรงนั้นอะไอ้เหี้ยมันเอียงอะไม่ยอมไม่ยอมสองคนนั้นจะไปไหน เดี๋ยวกูจะรีบตามไป
หนีพี่หยวน รีบหนีแล้วบอล
อะไรไม่น้องไม่ทันหรอกรถพี่มันแรงอะดิไหนดูรถพี่ดิ
บอล
นี่อะรถพี่ก็คว่ำแล้วเฮ้ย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 
บอล บอล
ไอ้เหี้ยเดินรถชน
ไอ้เหี้ยโดนรถทับไอ้สัตว์เมื่อกี้อ้าวอ้าวอ้าวอะไรเนี่ยอ้าว
บอล
เอ้าไปแล้วไอ้เหี้ย
อะไรครับเนี่ยโอ้โห ต้องให้ผมสอนเนี่ยดู
แต่
ให้ผมสอนแล้วใบขับขี่อ่ะมียังครับเด็กๆนี่นี่ผมก็ยังไม่มีเหมือนกันอืมใบขับขี่
ไม่มี
Roblox อ่ะผมไม่มีอ่ะ เออยังไงเนี่ย
อะไรบอลซิ่งไปเลย
เนี่ยมันเอียงอ่ะทางมันเอียงอ่ะไอ้เหี้ย
อยู่กับพี่หยวน
เฮ้ยดูดิดูดิดูมันดิ
โอ้ย
อะไรทำไมมันไม่เห็นมีไฟเขียววะ
รอรอรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เออไอ้นั่นไง
อันนี้ไง
ไปไปเขียวแล้วไปเขียวแล้วไปเขียวแล้ว เอ้ยเอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไฟเขียวไฟเขียวแล้วไฟเขียวกูพุ่งแม่ง
ดอดอ
แล้วก็ล่วงเลย
ไอ้เหี้ย
มันกำลังต้อง
ไอ้เหี้ย
แล้วทางแม่ง
แต่บอลพูดอะไรว่าแบบ
ทางแม่งอย่างเหี้ยกูบอกเลยมันมันจะมันจะโค้งมันจะเอียงอะไรขนาดนั้น
ดูดูดู
ไอ้บอลบอล
วะทาง
บอล
ไอ้เหี้ยเราเราเรามันมีอัพอัปเกรดเบรกวะวะไอ้เหี้ยเบรกเบรกไม่ค่อยอยู่เลยแต่
บอล
เบรกเบรก
เออ
มีอัปเกรดวะวะไอ้เหี้ย
บอล
เฮ้ยอะไรอะสองคนนั้นอะ ไปไหนแล้วอะ ผมหาพวกคุณไม่เห็นเจอเลย
เอ้ยดูดูพูด
โอ
อย่างนี้ต้องเจ้อ
ธรรมดาอย่างเงี้ยผมมาผ่านมาหลายสนามแล้ว
เอาไหมพี่
ไอ้แบบนี้เนี่ยสบาย แต่ก็ติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออ
โอ้ย ดันไกลเกินโอ้
กูจะถอยก็ถอยซะเยอะ
ดันไปไหน
ถอยซะเยอะเลย ไอ้เหี้ยชนนิดเดียวแม่งพุ่ง แม่งพุ่งไอ้เหี้ย
เยอะ
พอดีว่า
ไกล
เบรกเบรกหลังผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงเนี้ยผมใช้งานมันเยอะเบรกหลังอะ ไอ้ไปไงไปไงสายสายตูดสายตูดขับแบบกวนประสาทผมอะ ไอ้สองคนนั้นอะผมแซงหมดอะ เนี่ยเนี่ยดิฟดิฟโชว์ดิฟโชว์เออเอ้ยมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมดูมันทำดิ มันเหลี่ยมอะมันเหลี่ยมเหรอเหลี่ยมเหรอ
บอลมัน
ชอบชอบ
อ้าวตายตกกับมึงอะของมึงอะดูแลของตัวเองดีๆก่อนครับ
โอ้
อะไรของกูอะไรเนี่ย
เออบอล บอล
ของคุณเป็นไรครับเนี่ยโอ้โหขับดีๆสิครับ ของผมนี่ขับอย่างดีอ่ะดูของผม โดนรถกูชนไปดิ <laughs> โดนรถกูชน ไอ้ทัดไอ้ทัดเงียบเลยโดนรถชน รถไอ้ทัดไอ้ทัดรถเป็นไรเมื่อกี้รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
ไอ้เหี้ย
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวคนหาย
ไอ้ไอ้ ไอ้เหี้ยรถมึงหาย รถมึงออกเกม
เฮ้ย ทัดโดนรถชน
พี่โยนรถหาย
รถมึงหายไปไหน เออ เออ
โอ้ยกูเยอะกู
คนหาย
ไอ้เหี้ยขับแล้วแม่งขับไม่ไปเอ้ยจอดไปตรงนี้ก่อนนี่เป็นไงหลักสูตรหลักสูตรหลักสูตร
คน
เฮ้ยไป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 
นี่คน คนขี่หาย
เอ้ยจะตรงนี้มัน
เรียบร้อย
กูไม่เข้าใจว่ะทำไมมันตีโค้งกันวะไอ้เหี้ย What
ไอ้เหี้ยมันมันมันเบี้ยวไอ้เหี้ย
เออถนนแม่ง
เออ
ใครทำถนนวะเนี่ยโอ้ ใครเขาทำถนนครับเนี่ย
เฮ้ยไม่มีหรอก
ไม่ละไอ้บอลอะไปไหนประเด็นอะ เจ้าของรถไปไหน
คนขี่หาย
เหี้ยเมื่อไหร่เราจะผ่าน
ไหนวะ เออไอ้เหี้ยติดตรงเหี้ยนั่น
ไม่รู้
แป๊บนะแป๊บนะ
เออเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เชี่ยยังไม่ทันไปไหน
เออแป๊บนะ
อะไรไอ้ละเดี๋ยวละ
ไอ้เหี้ยกูจะปิด music ไอ้เหี้ยแม่ง ทำกูคือ
แป๊บนึง แล้วไอ้ไอ้ทัดมันไปไหนแล้ววะ ไอ้ทัด
ก็มันไม่มีคนขี่ไม่มีแค่จะไป
ไอ้เบสเนี่ยเนี่ยเรียกไอ้เบสมาไปไหนแล้วไอ้เบสอะ ไอ้เบสไอ้เบสมา Roblox
เล่นเหี้ยอะไร
แบบลากรถ
แบบลากเลย
จับ จับคู่ลากรถไอ้เหี้ย รถซิ่งรถซิ่งเออเหี้ยรถแม่งจะเร็วกว่ากูแล้วประเด็นอ่ะ
โอ้โห
เออ เอออย่าอย่า
เหี้ย
ไอ้ตีวงกว้างหน่อยจะดิฟจะดิฟ
อือ
มันก็ต้องมีเออ มันมันมึนๆอยู่ช่วงนี้มึนๆ
โดด
หายไป ไอบอลหายไป
ไอ้บอล
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย กูแตก มึงไปขับที่ไอ้เหี้ย
เหี้ย
กูนั่งกูนั่งพักบ้างไอ้สัตว์เดินมาแล้วแม่งเหนื่อยวะ เดินเยอะเหนื่อยไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงมึงไปเล่นเกมที่อะไรจุดสื่อ
ยึดแน่ ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมเอ้ย
คอมโบ ฝึกคอมโบอยู่